สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย นักพัฒกับโนกะนะครับวันนี้ผมจะนำเสนอ คันเบ็ด ที่ดีนะครับวันนี้ผมจะทำคันเบ็ดไปล่าปลาชะโดกันนะครับ เดี๋ยว ผมจะให้ดูลักษณะของคันเบ็ดที่ดีเลยนะครับ <coughs> ผมเพิ่งไปตัดไม้มาใหม่ๆสดๆเลยนะครับ คันเบ็ดล่าปลาชะโดนั้นต้องยาวประมาณ4 เมตร ครับผม ต้องเป็นไม้ที่ไม่แก่และอ่อนจนเกินไปเป็นยังไงหนึ่งทางด้านใหญ่ทางด้านโคนนะครับทางด้านโคน ต้องเป็นสีเขียวยังเป็นเขียวอยู่อย่างนี้นะครับ พอสีเขียวแล้วมาดูปลาย ไม้ถ้าจะดีต้องเริ่มเหลืองนิดๆนะครับเหลืองมากก็ไม่ดีต้องระดับนี้นะครับ อย่างที่3นะครับ ข้อไม้นะครับนี่คือเรียกข้อไม้ตาไม้ ช่วงปลายต้องที กระชั้นเข้าเรื่อยๆ ทีลงทีลงทีลงนะครับ ยิ่งทีมากยิ่งดีนะครับอันนี้ครับ พอเราได้ ไม้แล้วได้รูปร่างคันเบ็ดที่ดีแล้วเราก็ มาริดทำการริดไม้กันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังริดไม้นะครับเพื่อที่จะทำคันเบ็ด ล่าปลาชะโดกันนะครับ
สาม
วิธีการริดเราถึงปลายไม้ตรงนี้ผมต้องบอกเลยว่าอย่าริดตาให้หมดนะครับ ต้องเหลือไว้ให้เป็นปมนะครับต้องเหลือไว้ให้เป็นปมอย่างนี้นะครับ เพื่อที่เราจะเอาไว้ผูกเชือกนะครับ ในการที่จะทำ ห่วง เกี่ยวเบ็ดนะครับ ผมก็จะริดปลาย ไม่ให้หมดครับ เราจะต้องเอาเหลือเป็นปมนะครับดูใกล้ๆนี่ครับ ผมจะให้เหลือมันเป็นปมไว้ เห็นไหมครับเห็นเป็นปม เพื่อที่เราจะผูกห่วงตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราได้คันเบ็ดแล้ว ส่วนทางด้ามนี่นะครับ เราต้องเสียมเป็นปลายแหลม เสียมเลยนะครับ เสียมให้เป็นปากฉลามอย่างนี้ เพราะว่าผมไม่ได้ตกนะครับ อันนี้เราจะเอาไปปักในคลอง ที่บ้านเรียกคลอง นะครับ เรียกคลอง เรียกหนองน้ำนะครับ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็จะมาดู วิธีการ ผูกเงื่อนผูกเชือก มาดูใกล้ๆเลยมาดูใกล้ๆนะครับ วิธีการผูกนะครับ เราจะไม่ผูกปลายนี้เด็ดขาดเราจะต้องเอาไว้นิดนึงเราจะมาผูกข้อที่2วิธีการผูกนะครับ เราจะเข้าเงื่อน กระตุกเบ็ด นะครับ เข้ากระตุกเบ็ดเลยนะครับ ดูนะครับ ทำห่วงแล้วก็ เอาเข้ากับกิ่งไม้นะครับ เข้ายอดคันเบ็ดของเรา1ห่วง2ครั้ง2รอบก็จะได้แน่นแล้วเสร็จแล้วใช้นิ้วเรานะครับ ทำรอไว้อย่างนี้ ครับ แล้วก็ทำห่วง ครับ ทำห่วง1รอบนะครับผ่านไปแล้ว1รอบ แล้วก็ขึ้นมาอีก1รอบ นะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ ทำห่วง เข้าไปล็อก เป็นรอบที่2แล้วนะครับเป็นห่วงที่2รอบที่3นะครับ เราจะทำประมาณ5รอบ ตอนนี้เราก็ได้5รอบแล้วนะครับ พอ5รอบเสร็จเราก็ตัดเชือกเลย พอตัดเสร็จแล้วอย่าเพิ่งทิ้งนะครับเงื่อนด้านนี้ เอามาพัน นี่ครับดูนะครับ พันตัวมันเอง2ครั้ง พันตัวมันเองอย่างนี้2ครั้งนะครับ ดูที่ว่าแน่นไหมแน่นแล้วเนาะเอาอีกไม่กลัวเพราะว่าไม่แน่นเอาอีกรอบนึง เสร็จแล้ว นะครับ ยังเป็นบ่วงอย่างนี้อยู่ใช่ไหมครับดูนะครับยังเป็นบ่วง เอาเชือกด้านที่เหลืออยู่เหมือนเดิมเอามาพัน1ข้าง ที่เป็นบ่วงนี้นะครับ พันลงไป อย่างนี้ประมาณ5ครั้ง ตอนนี้เราก็ได้5ครั้งแล้วพอได้5ครั้งเสร็จขอดเลยครับขอดปลายเชือกตัวมันเองนะครับขอด ค่อยๆขอดเข้ามา ปึ๊บ ขอด พอขอดเสร็จไฟลนทิ้งเลยนะครับ แม่วันนี้ลมแรง ไฟแช็กผมก็ไม่ดี เรียบร้อย ก็จะเป็น อันว่า เสร็จนะครับไปหนึ่งห่วง นะครับ ครับพอได้หนึ่งห่วงเสร็จแล้ว ล่าการจะทำเบ็ดล่าปลาชะโดนี้ต้องมีถึง2ห่วง เพราะว่าปลาชะโดนั้นมันตัวใหญ่เพื่อหักนะครับ ทำเหมือนเดิมครับ พันเหมือนเดิมนะครับ เข้าตัวมันเอง อีกหนึ่งรอบอันนี้ ครับดูนะครับ การผูกเชือก เข้ากระตุดเบ็ด ทำทั้งหมด5รอบ5บ่วงนะครับ2 3 4แล้วก็5ครับพอได้รอบที่5พันตัวมันเองเลยนะครับพันตัวของมันเองพันบ่วงที่เรานิ้วครอบเอานิ้ว เชือกร้อยเชือกไว้นี่พันเลยนะครับ มัดให้แน่นนะครับ สัก3ครั้งดูนะครับ1แล้วนะ นี่ครั้งที่2ครั้งที่3พอได้3ครั้งเสร็จแล้วก็นะครับเป็นบ่วงนี้ เลือกพัน1ทางนะครับ1บ่วง1ด้านของเชือกเนี่ยพันเลยนะครับ5ครั้ง พัน5ครั้ง 2 3 4ครั้งที่5ครับ ก็จะได้ลักษณะนี้ ครับ ดูจะเห็นว่าอีกข้างหนึ่งเราจะผูกปม เชือกไว้แน่นอีกข้างหนึ่งจะเป็นเชือกเส้นใครเส้นมันนะครับ เสร็จแล้วเราก็ขอดปมเชือกเลยนะครับ ขอดปมเชือกให้แน่นเลยนะครับ ที่เราต้องขอดเนี่ยเพราะว่าเผื่อว่า มันหลุดหรือมัน อาจจะเกิดการผิดพลาดมันอาจจะหลุดนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไฟแช็กเหมือนเดิมครับไฟแช็กลนตัด ตัดบ่วงให้เรียบร้อย หางเชือกทั้งสองเส้น เรียบร้อย ก็จะเป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับ กับการทำคันเบ็ด ล่าปลาชะโด ทุกท่านครับ สิ่งที่กับผมได้ทำนี้ถ้าคิดว่ามันดีดูแล้วมีประโยชน์นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามได้ทั้งใน Facebook ทั้งใน YouTube นะครับ ขอบคุณครับ